อโดยอันนี้บ่อันขอถามแน่โฮงสีข้าวเนาะที่ว่าเพิ่นมามอบให้
แม่นแหละ
โอ้ยังบ่ทันได้ติดตั้งเนาะ
แม่น
เอามาฝากไว้ซื่อๆอันพ่อแม่พี่น้องคนจากต่างประเทศถามมาหลายนะแบบทีมงานของไทเฮานี่เอาโฮงสีข้าวมาให้แหละชาวบ้านยังต่ำคือเก่าว่าซั่นนะมันเป็นหยังเกาะ
ผู้ก็มีเขาตั้ง
ผู้มีข้าวก็สิเขาตำแล้วเขาซีแล้วแต่เฮาบ่มีข้าวก็บ่ได้ซีจักสิซีหยัง
อืมเบิ่งหั่นอ้าผู้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นเฮือนของสาวพรนอนหนาวอีกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็นว่าโอ้โอ้โอ้ไปบ่แล้วอ้าโตมันสินอนได้อยู่บ่นี่ลมพัดตึงตึงพี่น้องเอ้ยพัดเอาหลังคงหลังคาเสียงแตกตั้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสังกะสีจนเพิ่งวะเพิ่งวะว่าซั่นอ่าเอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดที่นี่เนาะลมตีหน้าเย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้เนาะหัวยุ่งหัวยองมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะเอาพบๆกันกับบ่าวจันตอนบรรยากาศเช้าๆลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเอ่อเสียงตึงตึงอยู่อ่าพัดสังกะสีแตกต่ำต่ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาตอนนี้บ่าวจันมารายงานตัวอยู่ที่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเนาะอ่าถือว่ามารอบนี้บรรยากาศหนาวพี่น้องเอ้ยอ่าลมแห้งเนาะเอาพี่น้องเอ้ยก็พาทางบ่าวบุญเพิ่นอ่าเข้ามาดำเนินการเรื่องเฮ็ดเฮือนสร้างซ่านให้ทางน้องนางแล้วก็พาทางบ่าวบุญเพิ่นมาอ่าดินมาเอ็นอ่ากับเคสรักของเราว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นเคสของน้องตูนว่าซั่นเนาะอ่าได้เฮือนได้ซานบ้านหลังบักใหญ่พี่น้องก็ถือว่าเบิ่งแล้วนี่เป็นเศรษฐีในหมู่บ้านเลยก็บ่แม่นเนาะสำหรับเพื่อนของน้องตูนเพิ่นนี่หลังใหญ่หลังเตขนาดพี่น้องเอ้ยเอาดีมุกดีใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่อุตส่าห์ช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันเข้ามาบ้านนี้มื้อนี้เนาะอ่ามีหลายคู่หลายคน พี่น้องเอ้ย อ่าคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าทักเข้ามาหาทางช่องของบ่าวจัน ฝากให้บ่าวจันเนี่ยมาถามไทยเรื่องโฮงสีน้อยให้ในเด้อว่าซั่น อ่าโฮงสี ที่บ่าวดี เพิ่นได้มามอบให้ อ่าภายในหมู่บ้านนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ยังบ่ได้ใช้งานแต่อย่างใดว่าซั่นเนาะเพียงเนาะ อ่าเพราะว่า ชาวบ้านเพิ่นนี่ บ่มีคนใด จะกล้าไป ใช้บริการว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางในบ้านเพิ่นนี่เอาไปไว้เฮือนหัวหน้าจุหัวหน้าหน่วย อ่า และ ก็ต้องเก็บเงินค่าไฟว่าซั่นพี่น้องเอ้ยซึ่ง อ่าพ่อแม่พี่น้องหลายคู่หลายคนเนาะเข้าล่ำกอบล่ำกำหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยบ่กล้าเข้าไปสี สีแต่ละเทื่อนี่ก็ต้อง สี่พัน ห้าพัน กีบ อ่าสิบบาทยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เลยเฮ็ดให้ ชาวบ้านเพิ่นนี่บ่มีไผ ใช้บริการว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตั้งอยู่ในเฮือนหัวหน้าจุหัวหน้าหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้ทางบ่าวจันก็สิมาอธิบาย หรือว่า มาชี้แจง เรื่องโฮงสีน้อยให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นแบบใด คือว่า บ่มีไผ กล้าใช้แท้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะตัดภาพมาบรรยากาศภายในกลางหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะว่าจันพาพี่พน้อง อ่าเบิ่งชม วิวทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอ่าหรือว่าเป็นบ้าน เฮือน ของ ชาวบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทีมงานพวกเราได้พบได้พ้อ แบบบังเอิญบังเอิญพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยตามน้อง นางน้องเพชรเข้ามาก็เลยเกิดเห็นหมู่บ้านแห่งนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบัดทีนี้ทางเมวันสุริเพชรพี่น้องเอ้ยได้ มอบ โฮงสีข้าว เนาะ หน่วยหนึ่ง ซึ่งผ่านทางช่องเบา ลีสายบุญพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นคนนำโฮงสีข้าว มาวางไว้ บ้านนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้าน เพื่อบ่ให้ตำข้าวเพื่อบ่ให้เสียเวลา บ่อยากให้เมื่อยอะไรเนาะพี่น้องเนาะ อ่า และ เป็นหยังว่าซั่นพี่น้องหลายๆคู่หลายคนเนาะยังตำข้าวคือเก่า อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ว่าจันทร์ก็สิพาพี่พาน้อง มา ถามจากปากของทางเอ่อ ชาวบ้านเพิ่นแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจังได คือว่ายังบ่ได้ใช้บริการเนาะ อ่ะก่อนอื่นบ่าวจัน สิพาพี่พน้องเข้าไปเบิ่งโรงสีข้าววันพี่น้องไอ้บ่อนเพิ่นฝากไว้ว่าซั่นเนาะเป็นเฮือนของหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วย อ้าโตพี่น้องเอ้ย อ่าพี่ ทาง เฮือนหัวหน้าจุเพิ่นก็ถือว่าป้าหลังเอิงเติงอยู่พี่น้องเอ้ยหลังปักใหญ่เด้เนาะ อ่า <laughs> โอ้ยเพิ่นกำลังเจลูกอุ้มลูกอยู่เนาะทางนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่านพอดีอยู่ โดยสบายดีเด้
สบายดี
อ โอ้ยอุ้มลูกน้อยอีกแล้วพี่น้องไอ้อู้ก้อยตรงแต่งตรงแต่งอยู่เนาะ
โดย
<laughs> กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
อืมได้จักเดือนแล้วอีหล่าเพิ่นบัก
สองเดือน
ผู้หญิง ผู้หญิงคือผู้ชายนี่
ผู้ชาย
โอ้ หนาวซ้ำเนาะ <laughs> เอ่ออันนี้แม่นเฮือนหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นบ่
โดย
อ๋ออันนี้เป็นอันน่ะผู้เป็นเมียเพิ่นบ่
บ่แม่นเป็นลูกชายลาว
เป็นลูกไผ่เพิ่นไปทางใดแล้วซะมื้อนี้
โดย เพิ่น สามีไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อืมเฮ็ดเวียกกลเวียกกลมันแล้วเนาะ
ไป
เออผู้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นอูเด้อ <laughs> เออบ่แม่นหยังได้พี่น้องเอ้ยอูน้อย อ่าคอยหนาวอยู่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวแฮงสองหนาวจักมื้อแล้วก็บ้านเจ้านี่
ได้ประมาณสองมื้อนี่แหละแหละ
อืม อ่าลมก็โซกแฮงเนาะหลังคาจนเปิดเบิดหลายอันหลายเฮือนก็ได้ <laughs> เออโดยอันนี้บ่อันขอถามแหน่โฮงสีข้าวเนาะที่ว่าเพิ่นมามอบให้
แม่นแหละ
โอ้ยังบ่ทันได้ติดตั้งเนาะ
แม่น
เอามาฝากไว้ซื่อๆโอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยมีหลายคู่หลายคนฝากว่าจันเข้ามาถามไทยเบิ่งในเด้อว่าซั่นเนาะใช้บริการอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
บ่ได้ใช้ซ้ำเนาะมัน
บ่ได้ใช้
ยังตกลงกันบ่ได้เนาะยังหาหม่องหาบ่อนติดตั้งบ่ได้ เออพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ใช้ขอโทษขออภัยเด้อนี่ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เอ้า อ่าเป็นโฮงสีขาวสีแดงของบาวดี้เพิ่นมามอบให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากะ หลายคู่หลายคนอยู่ว่าซั่นยังถามชาวบ้านเพิ่นก็ยังตำข้าวคือเก่าเพราะว่ามัน ต้องใช้ไฟเนาะสาว ลูกจักคนแล้วก็
ผู้หนึ่งนี่
ผู้เดียวนี่บ่
โดย
<laughs> เอ้โดยโดยโดย อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นบ่อยู่ซ้ำทางผู้เป็นผัวบ่อยู่เนาะ
โดย
ไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้วว่าซั่น
เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปทางไห้หมดแล้ว
อืมโดยโดยเอาบ่มีหยังดอกเดี๋ยวบ่จันเข้ามาเจาะเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวสิไปถามชาวบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาตามสบายเด้อ <laughs> เพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากไปเบิ่งไปส้มเฮือนหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นเนาะถือว่าเป็นบ้าน หลังใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแน่นหนา แล้วก็มุงด้วยหลังคา อ่ากระเบื้องอย่างดีพี่น้องเอ้ยหันมาทางนี้บัดที่นี่เนาะเป็นเฮือนของลูกบ้าน อ่าห่างองยุอ่างย่างพี่น้องเอ้ยมองแล้วก็ทะลุปุโป่งเนาะ โอ้ยมาถามไทยเบิ่งครอบครัวนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นเฮือนแบบทรงแปลกดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเห็นเฮือนแบบว่าเกาะ ติดกันเป็นเฮือนแฝดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เอ่อเฮือนแฝดของลูกบ้านเพิ่นเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อมีคนอยู่อยู่บ่เนาะ
โดย
โอ้ยว้าคือมาลี่มาซ่อนอยู่ข้างในพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ โอ้
ปอกหน่อไม้
นั่งสลุสลอยอยู่สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเฮ็ดหยังอันนี้
ปอกหน่อไม้
ปอกหน่อไม้
ว้าปู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้หน่อไม้หยังอันนี้
หน่อไม้บง
โอ้โดยสิเฮ็ดอันเฮ็ดกินบ่หรือว่าสิเอาไปขาย
ไปขาย
เอออันนี้เป็นเฮือนของ อ่าลูกบ้านเพิ่นเนาะเมื่อกี้นี่เข้าไปทักทายทางเฮือนของอันหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่น
โดย
อันนี้พ่อแม่พ่อแม่ลูกบ่นี่
โดย
อ่าคืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันคักแท้ เอ่อจะคนจะคนอยู่นี่
มีเจ็ดคนลูกห้าคน
ลูกห้า
โดย
อ่าหกพ่อเจ็ดแม่
โดย
อ่าตัวกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยัง
ยังซ้ำพี่น้องเลย
มัวแต่หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
เออได้ซ้ำนี่มื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
โอ้ขอโทษเด้ออันอันเฮาซื้อบ่าวจันเด้อ
โดย
โดย
เด้ออันทางครอบครัวของไอ้ไอ้หยังก่อนนี่
ชื่ออันชื่อลำทอง
ลำทอง
โดย
อ่าลำทองลำทองลิ้นเนาะ <laughs> เออเอื้อยหยังก็
โดย
เออศิลา
เอื้อยซื้อเอื้อยละ
โดย
เอื้อยละเนาะ โอ้อันนี้ลูกกกบ่นี่
โดย
โดย
โอ้อันอีหล่าเป็นหยังอะน่ะ
เป็นผี
เป็นผี
เป็นฟีในหน้า
โดย
อ้ายผู้สาวซ้ำพี่น้องไงหน้าก็บ่งามแล้วอันนี้ <laughs> เออเพิ่นเป็นบีบหัวบีบหยังเพิ่นออกแล้วบ่
โดย
โดยออกแล้ว
อ๋อเป็นสีคือสร้างเป็นแท้เนาะมันเป็นหยังก็อันนี้พี่น้องเป็นนึกว่าเจ้าเป็นอีหยังบ่แม่นเป็นพีเนาะ
บ่แม่น โดย
อ๋อชื่อนี่ใดเจ้าอีหละ
ชื่อพิมพา
ชื่อน้องพิมพ์
อืม
ผู้นั้นก็น้องห้องที่ห้องมาบ่
โดย
ชื่อน้องหยังก็
ดาลิง
ลาลิง
โดย
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยชื่อให้กว่าอัน แปลงสีฟันลาลิง
อือฮึ
<laughs> ลาลี่เนาะ
โดย
อันนี้ได้สารลูกหลาบ่
อันนี้คนในบ้านนี้
อืมไปข้างในเบิดได้สารลูกแต่ละคนนี่
ในบ้าน
เด้ลูก
โอ้อยู่พุ่นบ่
โดย
เออสิเอาไปขาย
โดย
บ่เอาบ่บ่เอาไว้กินบ่
บ่ซื้ออันนี้อันไปขายแล้วก็สิซื้อข้าวกินแน่แม่ลูกเอ้ย
โอ้
หาหน่อไม้แต่เช้านี่ได้ส่ำนี้แหละหน่อไม้หั้นนะ
ตายเบิ่งเบิ่งเบิ่งหันเอามาเบิ่งอยู่หันงามแท้เนาะ
อืม
ป้าพอกเราสลุสลอยอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นแต่แกงแท้นี่เนาะ เห็นทางน้องนางเพิ่น เบ้าในคลิปอันเบ้าบุญเมื่อวานนี่ว่าแกง แกงหน่อไม้ใส่ผักกาดได้คือกันบ่ ฮะ
ก็ก็บ่ได้เคยได้ยินได้
บ่เคย
บ่เคยนะเนาะ
โดย
เออบ่าวจันก็หาสิได้เห็นเนี่ยนะน้องนางเพิ่นว่าว่านี่แหละอ่าใส่ผักกาดน้อยว่าซั่นเนาะโอ้ยมันมันแม่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยจังพาผ้าฝนจังลมจังแรงมาลอกน้องนางเก่งหน่อไม้ใส่อ่าผักกาดนี่เองเนาะ <laughs> โอ้สิขายเท่าใดก็อันนี้ซ้ำนี่ปกติซุมเจ้าไปขาย
ได้สามสิบพัน
อืมประมาณสามสิบ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอานำเงินนี่ไปซื้อข้าวกิน
เดี๋ยว
โดย
เออบ่มีข้าวบ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่มีดินนะลูกเอ้ยอยู่นี่ก็อยู่นั่น
ดินอยู่ก็บ่มี
ดินอยู่นี่ดินเฮือนก็ดินเข้าบ่นาก็ขออยู่ซื่อ
เออ
ดินนาแห่งกระเต็กบ่ได้ดินนาดินไร่ก็บ่ได้
อ๋อ
กันมือได้กันนะสมมุติว่าเขาให้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดคันเขาบ่ให้เฮ็ดก็อยู่ล้าๆบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อืมมีแต่หาแนวอยู่แนวกินน่ะไปขายไปซื้อข้าวเอาเนาะ
โดยแม่
เออพอดีว่าอยากมาถามอีกเรื่องเรื่องหนึ่งเพราะว่ามีอันพ่อแม่พี่น้องคนจากต่างประเทศถามมาหลายนะแบบทีมงานของไทเฮานี่เอาโฮงสีข้าวมาให้แหละชาวบ้านยังต่ำคือเก่าว่าซั่นนะมันเป็นหยังเกาะ
ผู้ก็มีเขาตั้ง
ผู้มีข้าวก็สิเขา
เขาตั้ง
ตำแล้วเขาสีแหล้วแต่เราบ่มีข้าวก็บ่ได้สีจักสิสีหยัง
ที่ซีเลยไหน
อื
มีนะ
มได้เงินมา ห้าพัน สิบพัน ก็
ชื่อเขากิโล
เอาไปซื้อข้าวโลดเนาะ
โดย
มีสามสิบก็ซื้อเขากิโล
อืม
ได้สองโลก็กิน
ผู้เฮ็ดไร่
เออ
เฮ็ดนาอยู่เขาได้ข้าวอยู่เขาสีเขาตำนั่นแหละ
พวกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออแต่ว่าโฮงสีก็ยังบ่ได้ใช้งานซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีไผเอ่อบ่มีไผกล้าไปสีว่าซั่น
นะ
เนาะเพิ่นเก็บเงินว่าซั่นเนาะแม่นบ่ทางในบ้านเพิ่นตั้งแหละเพิ่นไผไปสีก็ต้องเก็บผู้ละ ห้าพัน สิบพัน เนาะ
โดย
เพราะว่ามันมันมันเป็นไผแบบว่าส่วนรวม
โดย
เป็นไผบ่แม่นส่วนรวมนะเป็นไผส่วนบุคคลเนาะ
โดยแม่นแหละ
เอ่อเพิ่นก็ต้องเสียค่าไฟว่าซั่นซะ
โดย
เอ่อก็เลยเฮ็ดให้ชาวบ้านนี่บ่กล้าไปสีเนาะ
โดย
<laughs> เออแต่เฮือนหลังนี้นี่บ่มีข้าวไปสีซ้ำเนาะ
โดย
โอ้พากันนับกันนอนอยู่แบบนี้บ่
โดย
หนาวบ่เว้าเลยเนาะ
โอ้ยหนาวแล้ว
อันนี้เป็นเฮือนคือกันบ่นี่กะ
แม่นแล้ว
อ่าผู้พี่น้องเอ้ยมีฮอดโทรทัศน์เนาะมีฮอดอันน่ะทีวีเบิ่งพี่น้องเอ้ยพ่อโอ้มีคนนอนอยู่บ่อยู่พี่กะ
พ่อกับแม่แน่นอนนะฮะ
โอ้พ่อแม่นอนพี่อ่ามองแบบทะลุปูโป่งเลยเนาะพร้อมที่จะโหลดหนีตลอดเวลาอ่าซึกมาทางเหนือหนีลงทางใต้ก็ได้อันนี้พี่น้องเลยโหลดด้วย <laughs> เอ้เนาะมามามาจังซั่นว่าจันสิซื้อซอยเด้อ
โดย
แต่ว่าบ่จันคือสิบ่ได้เมืองง่ายดอกแต่ว่าซื้อซื้อได้สิเอาหาเอาไปใส่ตู้เย็นอยู่ในบ้านพักคนใดไว้เนาะ
โดย
เอ่อเท่าใดก็เจ้าว่า
สามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบวันนี้
โดย
สามสิบพันกีบนี่ซื้อข้าวได้เท่าใดนี่
ก็สองกิโล
โอ
โลหนึ่งสิบห้าพัน้กีบ
มันสิพอกินชุมเจ้าอยู่บ่หลายคนซ้ำ
อืม บ่ได้พอก็เฮ็ดจั่งใดนะบ่มีอะนะก็เฮ็ดมีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้
อ่า อ้ายตายแล้วพี่น้องกินเผือกกินมันเอาแล้วเนาะ
โดย
โดย
ลูกแต่ละคนก็อยู่นำกันหมดเลย
โดย
ยังบ่ทันได้ลูกไผ่ลูกเขย
โดย
โดย
ลูกชายจักคน
สอง
ลูกชายสองคนลูกหลานลูกหน้อยนะลูก
อ่าผู้หญิงสามเนาะ
โดย
โดย
อ่าตัวเอาใหญ่ไว้ไว้ใส่ล่ะเอ้ยเนาะบ่ได้เป็นซอยเมหาเงิน <laughs> ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
โดย
มามาจังซั่นเอามาให้บ่จันเด้อเอามีถุงยางใส่บ่
โดย
มี
มีถุงบ่
โดย
อ่าเดี๋ยวว่าจันสิซื้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
โดย
ปาโตคักๆๆอันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าไม่งามซ้ำเนาะ
โดย
เก่งตอนเที่ยงๆร้อนๆสดจักบาทเนาะ
โดย
คักอยู่เด้ <laughs> เอาสพี่น้องเอ้ย
เอื้อยเล่าแม่น้องตุน
เออ โอ้
เอื้อยแล้วนี่
อ๋อแม่น้องตูนเป็นเอื้อยเจ้า
โดย
เห็นญาติพี่น้องกับน้องอันเฮือนของน้องตูนเพิ่นนี้แสนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ้เฮือนใกล้เฮือนเคียงกันเอ่อน้องตูนเพิ่นก็สิกำลังสิได้เฮือนงามเนาะเฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นถือว่าเป็นเศรษฐีในหมู่บ้านได้ก็ไม่แม่นเนาะเฮือนหลังลาวนี่แหละเป็นเฮือนงามกว่าหมู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย อืม
<laughs> เอาก็โอเคจังซั่นเดี๋ยวว่าจันเอาให้หนึ่งแสนเลยเด้อ
โดยขอบใจ
โดย
เอ่อพี่น้องเอ้ย
เด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ซอยๆซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
นอนหลับได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินล้านให้
โดยจ้ะๆ
<laughs>
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจ
ให้หักให้มี
จ้ะ
อะไรต่อไป
อ่าได้เงินมาแล้วสิไปซื้อข้าวบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
นี่เด้อพี่น้องกับถุงยางหนึงอ่าบ่จันให้เพิ่นแสนหนึงเลยเนาะบ่ต้องทอนเด้อ
จ้ะๆๆขอบใจเด้อ
<laughs> เอาโอเคจังซั่นบ่จันไปถามไทยครอบครัวอื่นก่อนว่าเป็นหยังคือบ่ไปสีข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่ามันเกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ยมีคำถามหลายคนเนาะถามเข้ามานี่เนาะ
โดย
อ่าสู้ๆเด้อ
โดย
หายไวๆเด้ออีหล่ะเป็นผู้สาวหน้าตาบแล้วในผีในหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย จ้
โดย
<laughs> เดี๋ยวป้าไปก่อนไปก่อนสบายดีเนาะ
ะๆๆขอบใจ เออจ้ะๆสบายดี
<laughs> เอออ่ะตัดภาพมาทางพี่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าจันยางผ่านมาทางพี่บัดเห็นเฮือนอีกหลังหลังนึงอ่าซึ่งหลังคาหรือว่าแอมด้วยผ้าตั้งอันนี้พี่น้องเอ้ยปิวเพอะปิวเบิ่งอยู่โอ้นี่ก็แม่นเฮือนเฮือนอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะใช่แหละเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่อยู่บ่
เจ้า
อยู่นี่บ่
เอา
อ่าเจ้านี่บ่เฮือนเฮือนเจ้าบ่
โดยเจ้า
โดยสบายดี
ดีจ้ะ
อ่าโตมานอนยังอยู่นี้อันนี้เฮือนปุกตะดนนะบ่
ปุ๊กปุ๊กใหม่เลยได้สองสามมือแล้ว
เออใส่ใส่เบิ่งเบิ่งหันบ่บุญเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยจี้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ป้าโธ
ล้านนอน
โอ้มันบ่หนาวบ่โทซะบ่นี่
หนาว
หนาว
โดย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยใช้อันลูกลูกจักคนนอนอยู่นี่
นี่นี่ลูก
อ๋อ นึกว่าลูกบ่เลยบ่แม่นบ่น่ะ
น้อง
เออพาอันพากันจองเสาแล้วบ้างเสามันหักได้อีหล่ะเอ้ย
แม่เช่าครัวอยู่นะฮะ
บ่เบิ่งอยู่หั่น อ้า
เพื่อนเฮานี่แหละเจ้าบ่มี
อืม
บ่มีเงินปลูกเจ้า
บ่มีเงิน
<laughs>
เฮ็ดได้ส่ำนี้บ่
โอ้บ่มีเฮือนบ่มีเงินต่อเติมเนาะ ได้แต่เสาเสามันก็สิดอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เซอยู่ อ๋อเอ้านี่เด้อีหล่าน้อยเพิ่น บ่น้องพญาไพ
จ้ะ
โอ้ยโดยโดยอันพี่น้องกันบ่ เป็นอันนี้เป็นเอื้อยเจ้า อ๋อพากันมานอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งทะลุทะลวงเลย อ่าใช้ลูกผัวไปทางใดได้ซะนี่
ลูกว่าไปเรียกแล้วเจ้า
ไปเฮ็ดเวียกแล้วอันขอโทษเด้ออันเจ้าชื่อหยัง
พร
ชื่อสาวพรบ่มิกนี่บ่
โดย
<laughs> บ่แม่นเนาะ ชื่อพร
เจ้า
ลูกจักคนเกาะ
สอง
สุกสองคนโอ้บัดหัวกันได้ <laughs> เอา เอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเราเห็นปิวเวอปิวเวิงอยู่ว่าจันก็เลยเข้ามาถามเบิ่ง
โดย
แม่นเฮือนเจ้าอันนี้กันเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่าตายตายบัดนี้มันหนาวบ่โทรได้กลางคืนมาเนาะ
โดย
อืม อืมพอดีว่าจันเข้ามาถามเรื่องโฮงสีข้าวว่าถ้าชาวบ้านของซุมเจ้านี่ได้โฮงสีข้าวแต่ว่า บ่ได้ไปสีเป็นเป็นเพราะหยังเกาะ
บ่ฮู้กันเด้อเจ้า
อืม บ่ฮู้เลย
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาโฮงสีข้าวมามอบให้เพิ่น หน่วยหนึงหมู่บ้านนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นยังตำข้าวคือเก่าเนาะ
โดย บ่ฮู้คือกัน
อืม เอ้าเพิ่นอันทางในบ้านเพิ่นบ่ได้แจ้งในหยังซุมเจ้าบ่ ว่า
แจ้งกันแต่บ่ฮู้ว่าจักบ่ฮู้จังแต่ว่าเราบ่ได้อยู่เพื่อนเราไปเฮ็ดเวียกเราบ่ฮู้จักกัน
อืม อืม ตายตายซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ้าวรับนอนนอนมุ้งก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะจักปีได้เจ้า
ได้สี่ห้าปีแล้วอยู่พี่
อันอันอายุเจ้าจักปีเกาะ
อายุเฮาเนี่ย ได้แล้วมึงสามสิบ
สามสิบเนาะ ลูกสองคนผัวได้ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
โดย
ตายพี่น้องเอ้ยน้องน้อยก็หลายซ้ำเนาะ เอาอันอันมุ้ยหยังมาฝากซ้ำเอาไว้ให้ลูกกินเด้อ
จ้าขอบใจหลายๆเด้อ
ขนมกับนมเด้อ เออ
ขอบใจเอานมแม่นมแม่นมนมมามาเอ้อขอบใจหลายๆเด้อล่ะ
เออ โด ยโดยโดยบุญธรรมเนาะ
ใจหลาย
น้ำก็อาบอยู่บ่อันนี้มันแตกเบิดแล้วแข้งขาขาแข้งพี่น้องเอ้ย เนาะตะมุงตะม้อยอยู่แต่ละคน <laughs> ป้าบ่เบิ่งเบิ่งว่าบุญเบิ่งหั่น
โดย
ป้าผู้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเฮือนของสาวพรนอนหนาวอีกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อเพิ่งจะสัมภาษณ์อันสาวมอน นอนหนาวไปบนมาด วันนี้ว่าตัดภาพมาทางนี้ว่าเป็นสาวพรนอนหนาวคือเก่า ลมพัดแบบว่าทะลุทะลวง พี่น้องเอ้ย
ต้องบ่ได้ตอกเลยเนาะปาน
เราไปต่อ
เฮ็ดเฮ็ดได้จักมื้อเลยอันนี้
ได้สี่ห้ามื้อแล้ว
อืมแต่เก่าเจ้าบ่ได้อยู่บ้านบ่
บ่
ไปไปเฮ็ดเวียกหยังเจ้าน่ะ
เฮ็ดเวียกว่าไปเฮ็ดเวียกนำจีน
เออไปเฮ็ดเวียกอยู่อยู่นำโรงงานจีนพุ่น
เนี่ยมันผู้เด้
แทงบิ๊ก คนไม่บิ๊ก
เออคนไม่วิก บ่ค่อยได้อยู่บ้าน ไปนึกว่าคือไปเฮ็ดเวียกน้ำจีนช่วงที่ร่ำสิรวยแท้
สิร่ำสิรวยได้ไปซื้อข้าวกินยังบ่พอสำลำรวยได้อีก
เออ
สมกับวันละแสนน่ะเนาะกลับมาแล้วจุบแต่ค่าข้าวโอ้ข้าวก็บ่จุบซำละ
อ๋อ เข้าแสนหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่ห้า โลนี่เนาะ
โดย
โอ้ยเลยเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยได้แต่ซ้ำนี้
โดย
ตาย สิเฮ็ดจังไดถ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนก็ได้แต่เสานี่บ่เฮือนเจ้า
โดย
เฮ็ดจักปีแล้วนี่
สองปีแล้วเจ้า
สองปีแล้ว สองปีได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบาปก็บ่แล้ว อ่าระวังเด้อบังหำไม้มันหลุดฉับหัวได้นี่ เนาะเห็นชุมเจ้าขึ้นไปอยู่เมื่อกี้นี่บ่ บ่ยันตกบ่ มันหักทับหัวได้อีหล่าเอ้ยเนาะ อ่าเฮือนเราก็หกอันหกเสา ได้แต่ได้แต่เสายืนแก่แลอยู่ตากแดดอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ อืม เอาโอเคสันจังซั่น มื้อนี้บ่จันอันไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดยเจ้า
โดยแวะมาถามเบิ่งเห็น ว่า โอ้โอ้โอ้ไปบ่แล้วอ้าโต มันสินอนได้อยู่บ่นี่
นอนได้นอนสามคืนแล้วได้
อ่า
บ่ได้ได้แหละนอน
หากนอนไปเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ พัดทะลุทะลวงเลยอันนี้ไปบ่แล้วมื้อแลงยันบ่อยู่แล้วนี่ หาแนวมาขังอีกแน่อันนี้เนาะ ไอ้
มีแนวข้างแล้ว
ตายตายพี่น้องเอ้ยเอาสาวพร นอนหนาว โอดแล้วพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดจังไดเนาะเอ้า โอเคสพี่น้องเอ้ยส่วนใดส่วนกลางเว้นไปซี่จะบ่ค่อยมีคนอยู่เนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดแล้วทางหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยเพิ่นก็ไปเบิดแล้ว ว่าสิเข้าไปถามเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องโฮงสีน้อย คอย ชาวบ้านว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า มาก็พบพ่อกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งซึ่ง อยู่กันแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยนอนหนาวบ่เว้าแล้ววันนี้พี่น้องก็ค่ำกลางคืนมา อ่า ลำบากเนาะลูกสองคนนอน อ่าจนจนอยู่แบบนี้เพิ่นซั่นพี่น้องเอ้ย อ้าย เอ้าบ่เป็นหยังมื้อหน้ามื้อใดเดี๋ยวสิเข้ามาถามให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลำลาก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
ใจหลายเจ้า
อัน ลูกว่านี่นอน
หลาน
โอ้นอนคดเอาตุ้มผ้าห่มอยู่ อ้ายพี่น้องเอ้ย ผู้ อ่าอ่าน <laughs> รอทั้งนั้นทั้งนี้ก็ได้ <laughs> โอเคไปก่อนเด้อสบายดีเด้อน้องๆเด้อมื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่เด้อเอ้ยตายพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ ก็ มาทักถามเรื่องโฮงสีเข้าแต่ก็ยังบ่ได้ความซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็พอเราเราได้อยู่เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นไฟส่วนบุคคล เนาะอ่าสมมุติว่าดึงจากเขื่อนผู้ใหญ่บ้านลงมา เราก็ต้องเสียค่าไฟผู้เดียวแล้วเนาะอ่าที่นี่ ไผสิมาสีเราก็ต้องเก็บพี่น้องเอ้ยคนละ ห้าพัน หรือว่า สิบพัน เนาะ อ่าแล้ว ก็ชาวบ้านก็บ่ค่อยอยากจะสีเพราะว่าเงิน สิบพัน ยี่สิบพัน นี่ถือว่า มีค่าสำหรับพวกเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยออกแฮงต่ำกันคือเก่า เอ่อถ้าสมมุติว่า พวกเฮา ดึงไฟลงมาจาก จากอันว่าสายเนาะ มาเป็นอันว่าโรงสีข้าวเฉพาะรถมันก็ต้องได้ใช้จ่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ่อต้องได้จ่ายค่าไฟคือเก่า เพราะว่ามันมันต้องมันต้องใช้ไฟเนาะ เอ่อซึ่งซึ่งมันมันยากอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่คือหมู่บ้านน้องงาม หมู่บ้านน้องงามแหละ เพิ่นสิใช้ใช้ฟรีเนาะอ่าใช้สิทธิพิเศษเอ่อไฟน่ะใช้ฟรี ที่นี่มันก็เลยสะดวกสบายเวลาเอาหยังไปให้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหยังก็บ่ค่อยได้เสียเงินมันก็โอ้ลมกันง่ายเนาะ ถ้าในกรณีที่แบบว่าใช้ฟืนใช้ไฟแบบนี้ ไผก็บ่อยากบ่อยากกันใช้แหละพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยจังไดก็ อ่าจังว่ากันใหม่ซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ขอให้ ทางในบ้านเพิ่นจัดสรรแล้วก็เข้าใจกันด้วยกันพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้องอะไรเนาะอ่าเข้าใจเด้อว่าบ้านนี้เนาะโรงสีข้าวนี่มันต้องใช้เงิน อืมก็พวกเฮาก็เฮ็ด เอ่อเพื่อความสะดวกสบายให้แล้วเนาะแต่ว่าชาวบ้านเพิ่น เอ่อบ่มีเงินว่าซั่นซะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ทักถามได้ก็อยากให้บ่จันเข้ามาถามไทยเบิ่งเฮือนผู้ใหญ่บ้านเนาะแต่ว่ามาแล้วก็บรรยากาศมิดใช่ม้ออยู่พี่น้องบ่ค่อยอยู่เนาะช่วงกลางเว้นแบบนี้บ่ค่อยมี แล้วก็มีหลายคู่หลายคนอยู่ทักถามเข้ามาว่าคือถ่ายแต่ ช่วงค่ำๆช่วงค่ำๆเนี่ยมันสิเฮ็ดให้คนนั่นมาเต้าโฮมกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนเว้นไปซี่ก็แบบนี้แหละสมอยสมีอยู่เนาะ ไปซะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพอกันใหม่อีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีบัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาหับมาชมสุขกายสบายใจ ไปเดินทางไปหมู่บ้านอื่นบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยออกจากบ้านบางคูนเนาะ ไป